อ๋อได้กล้วยเอากล้วยไปวางหน้าดิ
ดีแล้วก็เรียก
แล้วล่อครูมามาครูมาแล้วโอ้หัวแตก ปีนได้ปีนได้แล้วนี่ เราก็ไม่ล่วงแล้วนี่ เอาครูออกมาจากขี้
โอ้
ครูครับคุณครูมาติดอยู่ในห้องน้ำได้เออใครขังผมไม่รู้ ดมกลิ่นขี้มาตั้งคืนเลย
เออ
นี่นี่มาเอาอันนี้ไปไว้นี่ดิโอ้ย โอ้
เอ็มเอ้ย ป๊าป๊า
เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นเล่นที่คุณครูแทน
โดดโดดงาน
มันไม่ใช่เกมโดดเรียนมันโดดทุกอย่างเลยอะ
MuenLee Channel สวัสดีครับปีดีคิดน้อง MuenLee Channel นะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เล่นเกม
หนีโรงเรียนกันดีกว่านะครับ
ครับอืมยันกลางไปลงเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไอ้นั่นมันนั้นเอ้ย
ไอ้เจ้าเด็กคนนี้มันนอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยมันจะต้องไปโรงเรียนมันต้องเรียนต้องเรียนหนังสือไม่ใช่เหรอ
สนุกจัง เดี๋ยวนี้
มานี่เดี๋ยวนี้ ไปเรียน
เอาละเริ่มเกมกันแล้วครับด่านแรก เขาก็จะสอนก่อนง่ายๆ
ว้า ว ผมรู้นะว่าต้องกดตรงไหนนี่ไปตรงนี้ปึ๊บ เลื่อนไปครับ
เฮ้ย
คุย
มันไปได้แล้วเนี่ย มันไปได้แล้ว
วู้ฮู้ไป ไปแล้ว
ด่านที่สองนะครับ
อืมเอ๊ะดี เสื้อ รู้แล้ว ว้าว
เฮ้ยมันไปไหนอีกแล้ว
โอเคทุกคนไปด่านที่สามไปเลยโอ้นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ไม่รู้อะไรสักอย่างเอ๊ะในห้องนี้มีอะไรบ้างมีพวก กับผ้า อ๋อเข้าใจเลย
เอามาทำอะไรอ่ะ
ผมรู้
เอ๊ะเหมือนมันได้ของอะไรเนี่ยเจ้านั่นเห็นแวบๆ
ไปเอาขุดดินโอ้ผู้
เฮ้ย
แล้วก็นอน
เจ้าเบอร์รี่นี่ไม่เฮ้ยแม่แน่นอนเอาตก
เป็นไงล่ะสมน้ำมาเอ้ยหยุดหยุดอยู่นี่เลยนะ
ไอ้นี่มันขุดหลุมได้ยังไงเนี่ยโรงเรียนหรือไม่
แต่ที่สี่ ในถังนี้มีอะไรเปล่านะ บุหรี่
อะไรอะซื้อบุหรี่
เฮ้ย ไม่ไม่ควรจะสูบบุหรี่เข้าใจไหมซิทอัพทั้งหนึ่งล้านครั้ง
ยก
ครับผม
สิบห้า
ร้อยสี่เก้าร้อยห้าสิบร้อยไอเอาเอาใหม่เอาใหม่
เอามาเอามา
เมื่อกี้เหมือนลีทำไงเฮ้ย เจอ
ในถังขยะมีกล้วย
กล้วยไปทำอะไร
นี่เก้าอี้
เฮ้ยใครขโมยเก้าอี้เธอไปน่ะ โอ๊ะไปทำอะไรมันเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
เอากล้วยมันกิน
เฮ้ยแล้วหนีได้เฉยเลยอะ
โอ้ ต้องนั่งนะ ตัวที่ห้า
วันที่ห้านะครับ เอ้ยอันนี้นักเลงเหรอ นักเลงเหมือนเขาโดนทำโทษนะครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ผมเจอถังนะครับ ผมจะไปหาคนนี้ เดี๋ยวลองเอาถังให้ตัวเอง ยก เนียนไหม
เฮ้ยไอ้เมอร์เล็ก
เนียน
แกเนียนเหรอ ไม่ต้องเลย เอาใหม่เอาใหม่
โอเคอีจะโชว์ให้ดูทุกคน
เปิดประตู เจอครูมาแล้ว
ผมมีตรงไหนผมก็แอบเปิดประตูดู เฉยๆ
ซิทอัพหนึ่งแสนครั้ง
นะทุกคนดูนี่นะ ชัวร์ครับ
เออ เฮ้ย บอกว่า อ๋อ เดี๋ยวเราขอทำโทษแทนนะ ไอ้นี่
โอ้ยขอบใจไว้น้อง
เมื่อกี้มันใส่วิกหรือ
เออ มันเอาวิกกับอันนี้มาเอาปลอมตัวกลายเป็นคนโดนทำโทษ
โอ้โหยังเนียน
เฮ้ยมันไปไหนแล้วนะ
ไป
วู้ฮู้
โอ้ยดาวที่หกกันเลย
ไป วันที่หกเจ้านี่มันโดดเรียนทุกวันเลยเหรอ
เอ๊ะนี่มันทำทำลายนะ ไปทางนี้
เอาจากนั้นมันรดน้ำต้นไม้ได้ไงเราโดนครูพละล่ออีกแล้ว
โดน ดูร้อยล้านครั้งเลยนะโอเคครับผมมา
เอาไว้อันนี้เจอ เจออะไรอ่ะ
หนูเป็นคนเท่านาเป็นคนนา
เป็นชาวนา ไม่ใช่ชาวสวนปะ
ชาวสวนเฮ้ย
เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ
คิดดู
นี่เธอมาเก็บผลไม้ในโรงเรียนได้ยังไงอ่ะ
เราจะไม่เปิดแล้วเราจะเอานี้มาใส่ตัวเอง
ใส่ได้เหรอ
อืม ใส่ได้
เอาแก้ว กินมะเขือเทศ
คิดอะ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาใส่ ที่เจ้านา
นี่น่าจะใช่นะ
นะ
ทำยังไงอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
แอมตัว เป็นหมูเลยกัน
เฮ้ยรอดเฉยเลย แปลงเป็นหุ่นไล่กาเหรออ่ะไปต่อ
ไปตอนที่วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด โดดเรียนทุกวันไอ้นายวันนี้
เปิดดาว
ไอ้เจ้านั่นมัน
เฮ้ยอยากโดนดิเหรอฮะไอ้น้อง มีขนมมาให้แม่งไหม
มีสักสองร้อยล้านอันนะครับ
ไปหาเรื่องนักเลงได้ไง
นี่
ตรงนี้มีที่นอน
ปึ๊บตาสดับแล้วก็เปิด
อ๋อ เปลี่ยนน้ำไปอีกครั้งนึง
แล้วก็มาทำตรงนี้โดด
แล้วก็นอนนี้ลอยครูมา หนาว หนาว
ดาวเลย
โอ้
โขออกเลย วันนี้เลยนะวันที่แปด
เปียกกางเกงในเลย
โอ้
นี่อะไรอ่ะ คืออะไรหรอ
นี่คือโครงกระดูกเราจะต้อง
อ๋อเรียนชีววิทยานะครับในห้องเรียนชีวะ
เปิดสายไฟ
แล้วก็ กดสายไฟออก ทำไงต่อ
ให้ตัวเองตัว
เฮ้ย ไปยืนแทนกระดูก
เฮ้ย
อ๋อ โดนไฟดูด แล้วก็ตายเป็นกระดูกแทน
ยังไม่หมดทั้งหมดเว้ย
ยังยังรอดกลับมาหนีออกจากโรงเรียนได้อีกเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้นักเรียนทำอะไรเหรอ หนังสือ โอ้ยหนังสือแม็กซิม
ไอ้ไอ้นี่นี่เอาหนังสือแบบนี้มาโรงเรียนได้ยังไง
ไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีไม่ดีเอ๊ะ
เอ
ไอ้คนนี้
เอ้ยเอ้ย
อ่ะเอาแน่ไปแอบใต้นักเลงนึกว่าครูไม่กล้าอะไรน้องมาดิไปเรียน
อ๋อหยิบชุดมาแล้วทำอะไร
แล้วก็ได้ ให้พี่คนนี้ใส่
อ๋อให้เขาห้อยตัวแล้วไง
นะคะแล้วเราก็ไปหลบ
เฮ้ย ไปแอบหลังครูเฮ้ย
โอ๊ยไม่เห็น
ครูไม่เห็น
คือครูครูก็เดินไปทางนู้น โอ้โหวันที่สิบ
ด่านสิบนะครับวันที่สิบเฮ้ยมีเปียโนแล้วมิลีทำอะไร จะแอบยังไงดีอะ แอบในเปียโน
ครูไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอ อ๋อสองคนนี้แอบมาจีบกันนะตรงเปียโน หมื่นลี้แอบอยู่ข้างใน
คืออะไรกันเนี่ยเกลือแตกเลยวันที่สิบเอ็ดผมมีคนนั่งกับพัดลมอยู่ใช่ไหมเราต้องเลื่อน
ร้อนเหรอ
เลื่อนตรงนี้ออกมานะครับเป็นธงนะครับ
อะไรนั้นอะไรอันนั้นอะไร
ธงไง
ธงเหรอ
ธง แล้วก็หาพัดลมมาให้คนนี้รอแล้วเราก็แอบตรงนี้
แล้วไง
นี่เป็นไงอย่างเนียน
โอ้ ใช้ตัวผ้าใบ
เอ๊ะ
ในการกางบังตัวเองนะ ไอ้นี่เป็นลมแดดเออ
มา
ด่านสิบสองนะครับ
โอ้มีคนเล่นกอล์ฟอยู่ใช่ไหมเราเรียก
ไม่ใช่ปิงปองเขาเล่นปิงปองอยู่
ปิงปอง อะ
แล้วไอ้ครูพละหลับ ไอ้เก็บหนังสือแม็กซิมมาให้นักเลง
คือ
นักเลงนั่งดูหนังสือแม็กซิม
แล้ว
อ๋อแล้วหลบไปดีๆเหรอ
ใช่ใช่เราไม่ได้เปลี่ยนคนเกมนี้สนุกจริงๆออกไปเลยวันที่สิบสามเฮ้ย
นี่
ตรงนี้มีอะไร
อะไรอ่ะมีรองเท้าข้างในตู้แล้วก็มี
นี่มันวิกผมต่างหาก
เอ้า วิกผม เฮ้ย อืมเฮ้ยครู
ครูยังเป่า
ครูเฝ้าประตูอยู่เอ้า ครูอยากมีผม
ไว้ก่อนนะ
จังหวะนี้แหละ
ไม่ใช่ครูครู
อ๋อไม่ครูระเบียบบอก
นี่ครูนักเรียนหนีไปแล้ว
ไม่สนใจอ่ะฉันขอรอก่อนแล้วกันนะโอ้โห
ช่วย หน้าเหมือนพี่เลยเว้ย
วันที่สิบสี่นะครับ
นี่เป็นกล้วย
อันนี้กลับมาแล้วเหรอ
อ่ะนี่มาวางไว้ตรงนี้
เอาอะไรมาเอาอะไรมาที่กระโดด
กล้วยแล้วก็ที่กระโดด
ที่กระโดดแล้วกล้วยมา
จริงเฮ้ย ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือให้ครูกระโดดมาแต่เห็นเรายืนอยู่อ๋อก็เลยโดนจับ
ใช่ใช่แต่ผมรู้ว่าทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมีนักเลงด้วย
นี่เราจะเอากล้วยมาก่อนนะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้อ่ะเอาที่กั้นไว้ก่อน
เอาที่กั้นไว้ก่อน
แล้วค่อยคู่นี้กิน
ให้นักเลงนักเลงกินข้าว
แล้วก็
อิ่ม
แล้วก็เอาอันนี้มา
อ๋อได้กล้วยเอากล้วยไปวางหน้าดิ
ดีแล้วก็เรียกครู
แล้วล่อครูมา
มาครูมานะโอ้หัวแตก
ไอ้คนนั้นร้องไห้
ร้องไห้เลยอ่ะใครเอาข้าวจะไปให้นักเลงกินแล้วจะได้มีอะไรกินตอนเที่ยงอย่างเงี้ย
วู้ไปแล้ววันที่สิบห้าโอ้โหโดดเรียนทุกวัน ไอ้ตู้แล้วก็ดี
โอ้โห
โอ้โห
สู้คิด
ดูคิดว่ายังไม่เสร็จทุกคน
อย่าเปิดนะทางขวาน่ะขยะ
นี่อาหารใส่ตรงนี้
อ๋อปลอมตัว ปลอมตัวเป็นบุคคลสำคัญนี่ดิภาพนี้มัน คนนี้มันเป็นบุคคลสำคัญในเรื่องอะไรฉันว่าฉันไม่เคยเห็นหน้าคนนี้แต่คุ้นๆเหมือนจะเป็นลูกศิษย์ฉันนะ
ไปวันที่สิบหกโหโดดเรียนทุกวัน นี่ นี่มีเชือก
ห้องน้ำห้องน้ำมี
น้ำมัน
ไม่ใช่ขวดน้ำแต่ไม่มีน้ำข้างใน นี่มันชั้นสองสู่ขิตไปเลย
ดูคลิปได้เลยทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะ
โอเคปึ๊บโอเคเติม
เติมน้ำครับ
แล้วก็ใส่เชือกไว้ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บต้องเติมน้ำก่อน น้ำเปิด
ปึ๊บอ๋อเชือกมัดนี่ไงเราถ้าเราเดินเราปีนลงได้เลยนี่ปีนได้ปีนได้แล้วนี่ เราก็ไม่ล่วงแล้วดิ เอาครูออกมาจากขี้เอาโอ้ ครูขี้อยู่ไม่บอกผมนะครับ
กลับไปเรียนเลย
หรือว่าเอาน้ำไปกั้นห้องครูไว้
เออใช่ใช่ใช่ดีรู้
เออ
ก็
เปิดประตูไงเออมัดปีนลงอ๋อ
ก็มือ
ใครใครกั้นห้องครูไว้เนี่ยครูออกไม่ได้
โอ้
ครูครับคุณครูมาติดอยู่ในห้องน้ำได้ไงเออใครขังผมไม่รู้ ดมกลิ่นขี้มาตั้งคืนเลย
ถึงเลยทุกคนวันที่สิบเจ็ดโอ้โดดเรียนทุกวัน
นี่ห้องอะไรอ่ะ
น้อง
ห้องชีวะอีกแล้ว
น้องคิดว่าอีกแล้ว
ห้องเคมีนี่ทดลองเคมีนะครับ
คนนี้ล้างมืออยู่
ล้างมือ ได้สารเคมีสองตัวนะครับ แล้วก็ อ๋อผสม
ผสม แล้วก็ผสม หุย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาส่ง
เพื่อน ระเบิดเอาใหม่เอาใหม่
มาทุกคนโอเคผสมกัน
หยิบใหม่ ผสมผิดไง ปึ๊บ มันควันออกมาเอา เฮ้ยครูมองไม่เห็นใช่งั้น ควันขโมงกลับมาอีกวันหนึ่งควันขโมง
กู วันที่สิบแปดเก็บลูกแมวมาครับลูกแมวมาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็กดปุ่มเรียกครู
แล้วเขาจะมาไหม
แล้วก็มาดู
โอ้ยครูชอบแมว
ไปก่อนนะครับ ไปวันที่สิบเก้า
อ๋อวันที่สิบเก้านะครับ
เราจะเจอกับคนนี้ไอ้คนนี้กลับมาอีกแล้ว ดีอ่ะ
ไอ้นี่เอาเก็บเพื่อนมาได้ด้วย เพื่อนกลายเป็นไอเทม
ห้ามหลบตรงนี้นะไม่งั้นเราโดนครูจับแน่ บิงหลันอยากเอากล้องด้วยครับ บิงหลันหนึ่งขวบแล้วล่ะครับหนึ่งขวบแล้วอ่ะให้เพื่อนมาหลบตรงนี้นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้อึ๊บเอ้า
ทำไมครูเจอฉลาดอ่ะครูอ่ะ
โอ้ยครูฉลาดอ่ะ มามาตายนะ โอเคโอ้ครับพี่คนนี้ครับ
เอาไอ้นี่โดนแทน
โอ้
ดีได้
ยี่สิบยาก
ดีเรียนทุกวันเฮ้ยนี่แหละโอ้ยดิวไปเพื่อนประติมากรรมของเราต้องขึ้นชื่อระดับโลกเฮ้ย ไอ้สามคนน่ะวาดรูปอย่างนี้ได้ยังไง
ดูดีนะ
โดนครูพละดูอีก อ๋ออ๋ออ๋อ มันโดนแกล้งอย่างเดียวเลยคนนี้ได้ไม่ได้แกล้งเพื่อนโดนเพื่อนเตะแล้วไม่ยอมไม่ยอม รอบนี้มันไม่ยอม
ขอพี่ไว้เพื่อน ในนี้มีช็อคเก็บก่อน
เอาไว้ตรงเลขแปดได้ไหมช็อกอะ อุ้ย เราเขียนเป็นรูปคน อุ้ยโอ้เกิดฆาตกรรมขึ้นโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวจับนักเรียนเดี๋ยวเอาไอ้นี่โดนจับส่งโรงพยาบาลแทนแทนจะได้โดดเรียน
วันที่ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยมีเก้าอี้ตรงนี้มีสาหร่าย
เดี๋ยวไม่ใช่สาหร่ายแล้วเนี่ย
พี่พี่รไงโดนลากเข้าของห้องเรียน เฮ้ย
เอาช่วยกันดึง
นี่มันไม่ใช่
อ๋อได้หัวไชเท้ามาพวกเรา
เฮ้ย เดี๋ยว
แอบในรู
อ๋อต้องหาอะไรมาบัง มาเราต้องช่วยไปเออ
นี่นี่มาเอาอันนี้ไปไว้นี่ดิเฮ้ย โอ้ ออกนอกโลกเลย โอ้ยโดนอีกาล่อแล้วติดบนต้นไม้
ดูกล้ามวันที่ยี่สิบสอง
เอาวันที่ยี่สิบสองนะครับ กำลังจีอยู่ เออเข้านะ คุกกี้ ประจำไม่ครู
จำเลยกู
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆคิดไปอีกห้องหนึ่งที่เชือกเชือกเชือกห้องครูไม่ได้ไอ้นี่ก็ฉี่อยู่ เออเก็บมา
ไอ้นี่ก็ฉี่
อุ้ยเออหน้าต่างแล้วเราก็ ใช้นี่แทนได้ไหมเฮ้ยใช้นี่แทนได้ แล้วเชือกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
เฮ้ยปีนเลยป่านง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้านี่
ไอ้นี่แอบมาจีบกันอีกแล้ว
ไอ้วันที่ยี่สิบสามโอ้โหโดดเรียนเยอะมาก
อ๋อนี่มีกิจกรรมเทศกาลโรงเรียนนะครับ
เฮ้ยไอ้ดิ
ไอ้สองคนนี้นั่งขายของเก่าครับ ดูขายอะไรบ้างเออวันนี้
วิกผม โคแก้วน้ำก็มี
มี มีหางปลาด้วย
มีหางปลา เอ๊ะไอ้คนนี้อยากได้ลูกตา เอ๊ะเอ๊ะ ป๊าป๊าหนูได้เหรียญมาหนึ่งร้อยเยน
ไอ้นี่ขอทานเหรอ
ขอทาน
คุณครูคุณครูคุณครูกำลังเล่นอะไรอยู่อ่ะเอาตังค์ให้เขา อ๋อไปแล้วผมมีน้ำใจ
หนี
อ๋อนี่ไปยิงกับครู อ๋อแย่งอ๋อ
โอ้ยคุณเหรอ
ไปแย่งของรางวัลคุณครูคุณครูนี่อยากได้ตุ๊กตาเฉย
เออใช่เอ้า
เฮ้ย ฉันทำงานหนักมากและฉันก็เหนื่อยมากเลยจริง
เราเปลี่ยนเป็นครูหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย
เอ๊บเอ๊บ
ทำงานโรงเรียนนี้จะต้องมาคอยนั่งจับเจ้าพวกนักเรียนตัวแสบดูสิหนีเรียนอีกแล้วไปไหนอีกอะอะ ไม่ไหวแล้วจะเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ครูท่าทางเหนื่อยอุ้ยวิ่งหนี โอ้ครูท้อแท้ใจ จับไม่ไหวแล้วคนนี้เฮ้ยไปใส่เสื้อไปแปลงร่าง
เฮ้ยใส่เสื้อ โอ๊ย
โอ้ไปตามพวกโอ้ โอ้ย ไม่ได้แล้วฉันจะปล่อยมันไว้ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ตาม
เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นเล่นที่คุณครูแทน
เอ๊ะ
เฮ้ยคุณครูมานั่งเล่นเลย
อ๋อเข้าใจแล้วโดดโดดงาน
โดดงานเลย มันไม่ใช่เกมโดดเรียนมันโดดทุกอย่างเลยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็ต้องมาเขียน
ไปคุณครูมานั่งทำงานได้แล้วตรวจการบ้านนักเรียนได้แล้ว
จะต้องออกจากโรงเรียนนี่ เออ เจ้ากล่องกระดาษ จะต้องเอากล่องกระดาษมาบังดูไปกล่องเฮ้ยเนียน
คุณครูโดดงาน
ดูโดดงานไว้ก่อนแล้วนะ
โอ้ยโดดงานได้แล้ว
เอ๊ะ
นั่นไงตอนหน้าชนะ
โอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้อะเอ้ย
เฮ้ยกล่องกระดาษ
อุ้ยเล่นต่อ
ปึ๊บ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 
ยังไง
หา โอ๊ะไอ้ โอ้โห
ดังกงกับนักเรียนไม่เนียนนะคุณครูคุณครูมา คุณนักเลงได้ไหมกล่อง
เลิก
มีอะไรไหม
อืม โอ๊ะ
เอ้ย ปลอมตัวเป็นขอทาน
ง่ายเด้อ แค่นี้
ปลอมตัวเป็นขอทาน
ทำไมมันง่ายจังเลยทุกคน แม่นักเรียนอีกเว้ย
เอ้ยโอ้โห เดี๋ยว stage ยี่สิบสี่ไกลมากอะ
ใครว่าเอ้ย
เก็บของดิ ได้อะไรอะ
ได้เป็นแท่งสีหนูรู้ว่าต้องใช้กับคนนี้ แน่นอน
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยคนนี้
เชียร์เชียร์ บี เอ็น เค โอ้ย
บี เค
โอ้ยดีได้เยอะ
บี เค เอ้ยไอ้นี่เล่นเกมไอ้คนนี้เล่นเกมเล่นเกมไอ้คนนี้เล่นเกมแพ้ เฮ้ยครูเล่นเกม
ครู เฮ้ย ข้ามมันครูนี่นะ
ถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้โหลดมาเล่นนะครับเกมนี้สนุกมากๆลองดู chapter หนึ่งกันดิผมเล่นหมดแล้วนะ
ว้าว
มีทั้งหมดยี่สิบสี่ด่าน
แล้วมันมีทั้งหมดกี่ด่านนะ
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยด่านครับ
โอ้หนึ่งร้อยด่านเลยเหรอเล่นไปหมดเลยนะเนี่ย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หมื่นลี้อยากจะเล่นอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยอัดคลิปให้นะครับบ๊ายบาย
ให้วันนี้นะ เล่น โอเค ไม่ไหนครับบ๊ายบาย
ส่งจุ๊บด้วยครับ
มา